สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ วันวาเลนไทน์นะคะ วันนี้แม่ๆก็จะทำไก่หวานนะคะ ก็จะมีไก่หวาน ไข่ต้มหนึ่งฟองนะคะ แล้วก็ผักสดนะคะ แล้วเพื่อความแซ่บนะคะ แม่ๆก็จะซอยพริกขี้หนูนะคะ มาดูกันเลยค่ะ สาวๆนะคะ ข้าวก็ประมาณทัพพีหนึ่งนะคะ ก็ใส่ไก่หวานไปเลยค่ะ ก็สักประมาณนี้แหละค่ะนะคะ สาวๆกินน้อยมาก แต่ก็เน้นชาไข่มุกตามไปนะคะ ไข่ต้มหนึ่งฟองค่ะ มือแม่ๆสะอาดนะคะ จัดให้สวยงาม จากนั้นเพิ่มความแซ่บนะคะ แม่ๆก็จะโรยพริกขี้หนูไปค่ะ บางทีเขาก็ไม่ชอบที่จะเอาพริกน้ำปลาไปนะคะ บางทีไปกินบนออฟฟิศเนี้ยมันจะกลิ่นเต็มห้องเลยนะคะ ความเค็มนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้าวกล่องลูกๆนะคะ แล้วแม่ๆก็เตรียมผักสดไปด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแม่ๆพากินนะคะ สวัสดีค่ะ